เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเหล่าแฟนๆโบรูโตะนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่เราติดไว้ในคลิปโบรูโตะคลิปที่แล้วเนาะที่เราเนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับการร่วมมือกันระหว่างคาวากิแล้วก็โบรูโตะรวมถึงโค้ดแล้วก็ทางด้านตัวของจูล่าหรือว่า4ศัตรูตัวใหม่ด้วยว่าเกณฑ์อะไรที่ทำให้พวกเขาเนี่ยถึงมาร่วมมือกันได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพามกันเยอะซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องบอกก่อนว่านะตอนนี้คือศัตรูในเนื้อเรื่องโบรูโตะเนี่ยมันแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายฝ่ายเนาะฝ่ายโคโนฮะก็จะมีคาวากิเนี่ยเป็นแกนนำนะครับผมซึ่งไล่ล่าโบรูโตะซึ่งถูกกล่าวหาว่าฆ่าตัวของนารูโตะซึ่งเป็นพ่อแท้ๆแต่ความจริงเนี่ยทุกคนรู้กันดีว่ามันไม่ใช่และอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือฝ่ายโค้ดที่กำลังจะไล่เก็บคนที่ทำร้ายอิชิกิละกันนะครับแล้วก็มีเป้าหมายที่จะเอาโบรูโตะหรือคาวากิเนี่ยมาเป็นเครื่องสังเวยให้กับ10หางนะครับนี่ก็อีกฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งเลยนั่นก็คือฝ่ายของจูล่านะครับที่เพิ่งเกิดมาใหม่นะครับจากต้นไม้เทพเจ้าเนาะซึ่งก็มีแผนการในการบรรลุเป้าหมายของตัวเองนะครับไม่ว่าจะกินนารูโตะนะครับหรือว่าจะกินซาราดะกินโคโนฮามารุหรือว่ากินเอดานะครับรวมถึงความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขาในฐานะที่พวกเขาเนี่ยตื่นมาในรูปแบบใหม่นะครับที่ไม่ได้เป็นเหมือนต้นไม้เทพเจ้า เมื่อก่อนนี้ที่มีแต่แบบว่าอยากจะแดกอย่างเดียวนะครับคืออยากจะรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นนะครับคือเรียกง่ายเสือกไปเรื่อยนะครับผมสำหรับไอสี่ศัตรูตัวใหม่แล้วก็ฝ่ายโบรูโตะนะครับที่เป็นฝ่ายถูกไล่ล่าจากทั้ง3ฝ่ายเลยนะคือโบรูโตะเนี่ยเหมือนอยู่ตรงกลางอ่ะและพวกเนี้ยคือจะอธิบายไงเดียโค้ดทะเลาะกับคาวากิได้ใช่ไหมแต่โค้ดเนี่ยก็ต้องไล่ล่าโบรูโตะอยู่ดีนะครับคาวากิทะเลาะกับโค้ดได้คาวากิก็ไล่ล่าโบรูโตะอยู่ดีส่วนไอจูล่าเนี่ยคือจะทะเลาะกับโค้ดก็ได้จะทะเลาะกับคาวากิก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาไล่ล่าโบรูโตะอยู่ดีนะครับและยิ่งตอนล่าสุดเนี่ยปิดบัญชีให้กับโบรูโตะแล้วด้วยนะครับว่าต้องตายสถานเดียวและไม่อยากจะเอามาเป็นเครื่องสังเวยให้กับ10หางแล้วนะครับและถ้ามองในมุมของโบรูโตะนะครับโบรูโตะเองเนี่ยก็สามารถที่จะไล่ล่าโค้ดได้นะครับไล่ล่าไอสี่ศัตรูตัวใหม่ได้นะครับแต่โบรูโตะเนี่ยเขาเคยพูดไว้แล้วว่าเขาจะไม่มีปัญหาคาวากิจนถึงขั้นที่แบบว่าฆ่าแกงกันอย่างแน่นอนนะครับเขาจะทำให้เหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่น้องทะเลาะกันใช่ไหมโบรูโตะเนี่ยก็เลยดูเสียเปรียบในเรื่องของการที่ว่าจะจัดการเด็ดขาดและในวันนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันหรือเปล่านะครับระหว่าง4ฝ่ายนะครับเราใช้คำว่า4ฝ่ายแล้วกันนะเพราะตอนนี้มันแยกกันแบบว่าอย่างชัดเจนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการร่วมมือกันเนี่ยเราเกริ่นไปตอนต้นคลิปแล้วว่าโบรูโตะจะมีโอกาสร่วมมือคาวากินะครับและโค้ดเนี่ยจะมีโอกาสร่วมมือกับจูล่านะครับซึ่งเดี๋ยวเราเอาในมุมของโค้ดก่อนละกันนะครับเป็นตัวร้ายเนี่ยเปิดก่อนเลยซึ่งโค้ดนะตอนนี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเป็น4กลุ่มเนี้ยโค้ดแม่งคือกลุ่มที่อ่อนแอที่สุดอะคือกลุ่มที่แบบว่าตอนนี้มึงไปหาเรื่องใครไม่ได้อะถ้ามึงไปหาเรื่องใครมึงโดนฆ่าอย่างเดียวเลยนะครับผมและบวกกับว่าเป้าหมายเนี่ยก็เริ่มเพี้ยนเริ่มอะไรไปหมดแล้วนะครับสำหรับโค้ดผมก็เลยมองว่าถ้าโค้ดจะมาร่วมมือจูล่า ผมว่าได้นะครับเพราะว่าจูล่าเนี่ยดูเป็นคนมีเหตุมีผลนะครับบวกกับว่าเป้าหมายของจูล่าเองเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไปตรงกับเป้าหมายโค้ดไงคือโค้ดมันมีคนที่อยากจะล้างแค้นก็มีอามาโดะนะครับผมมีตัวของคาวากิโบรุโตะซาสึเกะนะครับและรวมถึงทางด้านนารูโตะด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า 5 คนนี้รวมถึงชิกามารุด้วยนะคือถ้าโค้ดมาร่วมมือจูล่าเนี่ยเป้าหมายมันก็จะสำเร็จใช่ไหมและรวมถึงเป้าหมายสูงสุดของโค้ดเนี่ยคือการนำตัวของคาวากิหรือโบรุโตะเนี่ยมาเป็นเครื่องสังเวยกับ10หางนะครับซึ่งมันก็ไปจอยกับทางด้านเป้าหมายของตัวจูล่าพอดีนะครับตรงนี้ผมก็เลยคิดว่ามันร่วมมือกันได้นะครับแต่โค้ชเนี่ยน่าจะเป็นแบบลูกน้องเลยนะครับไม่น่าที่จะมีสถานะเท่าเทียมกันระหว่างจูล่าแล้วก็โค้ชอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจถ้ามันร่วมมือกันนะส่วนในแง่มุมของโบรูโตะแล้วก็ทางด้านคาวากินะครับไอ้สองคนนี้มีโอกาสร่วมมือกันไหมถามว่ามีนะครับในตอนล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่าเจอกันแล้วจะใส่กันอย่างเดียวนะครับก็มีพูดคุยกันบ้างมีถามถึงข้อมูลที่แต่ละคนรู้บ้างนะครับก็เลยคิดว่าถ้ามานั่งจับเข่าคุยกันดีๆนะครับผมบวกกับว่าณตอนที่ 1 ของมังงะโบรูโตะหรือแม้แต่อนิเมะก็ตามนะครับเราเห็นว่าโบรูโตะเนี่ยใช้คามะได้คล่องมากผมเนี่ยคิดไม่ออกเลยว่าการที่โบรูโตะจะฝึกคามะได้คล่องขนาดนี้มันจะต้องฝึกมาจากใครนะครับผมก็เลยมองว่าน่าจะร่วมมือคาวากิแหละฝึกไปพร้อมกับคาวากินะครับคือมันจะ win-win ทั้ง2ฝ่ายเลยนะคาวากิสอนคามะให้กับโบรูโตะในการเปิดใช้ได้อย่างอิสระใช่ไหมซึ่งโค้ชเนี่ยเคยพูดไว้แล้วนะครับในตอนที่เจอกับโบรูโตะช่วงก่อน time skip นะครับว่าโบรูโตะเนี่ยคือยังดึงศักยภาพคามะออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับคือเหมือนยังใช้คามะไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมเลยมองว่าการที่จะสู้กับไอ้เหล่าสี่ศัตรูตัวใหม่เนี่ยคามะน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับในเรื่องของการเสริมสร้างพลังทางกายภาพเสริมสร้างประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้วิชาคาถานะครับก็เลยคิดว่าโบรูโตะเนี่ยน่าจะต้องมีคนสอนในการเปิดใช้คามะได้อย่างอิสระนะครับบวกกับคาวากิเองฝีมือตอนนี้คาวากิแข็งแกร่งนะครับแต่ถ้ามาเทียบกับจูล่าแล้วก็โบรูโตะเนี่ยคาวากิถือว่าเป็นเบอร์3นะครับใน4กลุ่มนี้ซึ่งเราเรียก4จักรพรรดิได้ไหมในเรื่องนี้นะครับจักรพรรดิแรกเนี่ยคือเราให้ตัวของจูล่าแล้วเพราะว่าตอนนี้ยืน1เลยนะครับผมแล้วโบรูโตะยืน2คาวากิยืน3โค้ชยืน4นะครับผมก็เลยมองว่าถ้าคาวากิอยากเก่งขึ้นกว่านี้ก็ต้องฝึกกับโบรูโตะนะครับผมแต่จริงๆคนที่ช่วยฝึกคาวากิเนี่ยมันก็มีทั้งเดมอนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ช่วยฝึกในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าโบรูโตะเองเนี่ยก็บอกกับคาวากิแหละเนาะว่าเอาแต่เล่นหรือว่าแบบไม่ค่อยจริงจังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวของเดลต้ายังบอกเลยว่าโบรูโตะต่างหากที่ฝึกหนักขนาดไหนกันแน่และอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่พอจะทำให้ไอ้2คนนี้ร่วมมือกันได้คือทางด้านโมโมชิกิเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่มันฟื้นคืนชีพให้กับโบรูโตะไปในช่วงที่คาวากิฆ่าใช่ไหมเต็มที่โมโมชิกิจะกลับมาได้คือยึดครองร่างโบรูโตะในรูปแบบเดียวกับที่สุคุนะในจูสึเนี่ยยึดครองร่างเมกุมินะครับตรงที่ว่ารอโบรูโตะจิตใจอ่อนแอ นะครับร่างกายบาดเจ็บอะไรเงี้ยก็จะออกมานะครับแล้วก็ทำให้โบรูโตะเนี่ยดำดิ่งลงสู่ความมืดอะไรประมาณนี้โดยการฆ่าพวกพ้องโบรูโตะฆ่าคนสำคัญอะไรเงี้ยถ้าแบบนี้พอเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าจะแบบว่าให้กลับมาเกิดใหม่แบบอิชิกิเนี่ยโมโมชิกิไม่มีโอกาสแบบนั้นแล้วนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าโบรูโตะบอกข้อนี้ให้กับทางด้านคาวากิได้รับรู้นะครับน่าจะตกลงแล้วก็น่าจะทำสัญญาชั่วคราวกันได้ว่าเราร่วมมือกันก่อนนะจัดการในสี่ศัตรูตัวใหม่จัดการโค้ดกันก่อนแล้วเราค่อยมาเล่นกันที่หลังนะครับซึ่งมันจะไปเชื่อมโยงกับไอ้ภาพตอนที่1พอดีนะครับที่เหลือมัน2คนแล้วมันจะซัดกันเองนั่นแหละซึ่งผมเลยมองว่ามันเป็นแบบนี้นะถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่า2คนนี้ร่วมมือกันนะครับเล่นงานศัตรูที่เหลือของพวกเขานะครับจะออกแนวซาสึเกะแล้วก็นารูโตะเลยนะครับในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่4อ่ะพอเล่นงานคางูยะเสร็จมาดาระเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็มาซัดกันเองนะครับผมวัดกันดูซิว่าใครจะถูกใครจะผิดนะครับอย่างเช่นถ้าคาวากิชนะโบรูโตะโบรูโตะก็ตายนะครับแต่ถ้าโบรูโตะชนะคาวากิเรื่องที่เกิดมาเนี่ยก็ตามอย่างที่โบรูโตะเขาบอกเลยจะกลายเป็นเรื่องเหมือนว่าพี่น้องทะเลาะกันนั่นเองนะครับก็ต้องมาวัดกันดูตรงนี้ว่าจะมีโอกาสได้ร่วมมือกันอย่างที่เราเนี่ยพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันไปหรือเปล่านะครับแต่คาวากิเนี่ยมันตัวลาดอยู่แล้วอ่ะถ้าเราสังเกตเห็นนะครับคือโบรูโตะจัดการโค้ดได้ใช่ไหมคาวากิเนี่ยมันก็มาลาดนะครับแล้วก็ในตอนล่าสุดที่โบรูโตะจัดการทางด้านตัวของฮิดาริได้นะครับคาวากิเนี่ยมันก็มาลาดในการระเบิดฮิดาริที่หลังนะครับเหมือนเป็นตัวเก็บกวาดให้กับโบรูโตะอยู่แล้วนะครับก็เลยคิดว่าถ้าร่วมมือกันเนี่ยน่าจะเข้าขากันน่าดูเลยนะครับคือโบรูโตะจัดการเสร็จถ้ามันยังไม่ละเอียดคาวากิเก็บงานต่ออะไรอย่างเงี้ยสวยงามอยู่นะครับผมแต่คาวากิก็จะดูออกแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรตัว sup มากกว่านะครับไม่ได้เป็นตัวหลักในการต่อสู้สักเท่าไหร่นะครับตรงนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถบอกกันได้เลยนะครับเพราะว่าเราพูดคุยวิเคราะห์เล่นก่อนที่ตอนที่13เนี่ยจะมานะครับซึ่งเห็นเขาแบบเกริ่นมาอย่างเต็มที่เลยว่าตอนนี้ศัตรูเบอร์หนึ่งในใจผมเนี่ยมันกำลังจะออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือไอโมโมชิกิเองซึ่งเราทำคลิปเกี่ยวมันหลายคลิปเลยนะไอตัวเนี้ยซึ่งมันเป็นเบอร์หนึ่งในใจผมเลยนะครับเพราะผมชอบมันมากปากมันเนี่ยแซบดีนะครับสำหรับตัวของโมโมชิกิก็เดี๋ยวรอดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยตอนที่13ที่กำลังจะมาเนี่ยมันจะได้ออกมาไหมนะครับผมภาวนาให้มันออกมานะผมอยากให้มันมีบทแต่อยากให้มันออกมาในรูปแบบที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครมากนักนะครับแต่ก็คงจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าไอเนี้ยออกมาแต่ละทีเนี่ยเสียหายหนักทุกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบซาสึเกะก็เสียเนตรสังสาระรอบที่เจอโค้ดนะครับก็เกือบที่จะฆ่านารูโตะถ้าคาวากิไม่มาช่วยนี่ก็เดี้ยงไปแล้วนะครับสำหรับนารูโตะแล้วเดี๋ยวดูกันว่าออกมารอบนี้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายอะไรให้กับหมู่บ้านหรือให้กับทางด้านคนรอบตัวโบรูโตะบ้างนะครับผมก็สำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้เลยนะครับส่วนใครชอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องวันพีซเราได้ทำ spoil ไปแล้วนะคือมันจะเกี่ยวกับเวกาพังนะครับแล้วก็จะเกี่ยวกับฮาคิราชันที่แชงเนี่ยคือยังอ่อนกว่าทางด้านจอยบอยเยอะเลยนะครับจากคำกล่าวของดอลลี่แล้วก็โบกี้นะครับก็ลองเข้าไปดูต่อกันได้นะครับสามารถกดดูต่อได้เลยนะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปไว้